สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่นเกมใช่ไหมเกาหลีนี้จะมาเอาเวกิลอนจะมาเอาเวอลิสเซีย เราก็ไปไว้กันเลยมาแล้วนะคะคาลิเซียเวสเส็บอผ้าเล็กน้อยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ